ใครที่เป็นกระดูกทับเส้น กระดูกสันหลังเสื่อม ขยับนิดเดียวก็สะดุ้งแล้ว อยากดีขึ้นต้องทำตามนี้ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดบันทึกให้ด้วยนะคะ แชร์ไปให้กับผู้สูงอายุหรือคนที่มีอาการปวดหลังอยู่ เพราะวันนี้เรามีท่าบริหารดีๆมาฝากกันค่ะ ให้เรานั่งในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆเลื่อนมือไปค่ะ ยืดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้รู้สึกตึงเลยนะคะ ยืดค้างไว้สักประมาณ สิบห้า วินาทีค่ะ นับไปพร้อมๆกันนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบห้า แล้วก็ยืดกลับมาที่เดิมค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ สักประมาณ สามถึงห้า รอบนะคะ หรือจนกว่ากล้ามเนื้อหลังเราจะรู้สึกว่ามีการผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะทำแล้วมีอาการปวดแป๊บหรือว่าร้าวลงขานะคะ ให้หยุดทำทันทีค่ะ ลองทำกันดูนะคะ แล้วสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากทำกายภาพบำบัดกับเรา สามารถติดต่อมาได้ที่กายสิริคลินิกกายภาพบำบัด หรือกดโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ก่อนได้เลยนะคะ